สวัสดีค่ะคุณต้นไม้ ค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณต้นไม้มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะ ก็เคสก็เป็นของแฟนของหนูเองนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังค่ะ ประกอบกับแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ก็คือคุณหมอบอกว่าเป็น
อืม
ulcerative colitis อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนโรคพวกเนี้ยก็จะเป็น ภูมิของเราอะไปทำลายภูมิคุ้มกันของตัวเองอะค่ะ
อืม
เราก็เลยจะต้องทานยากดภูมิเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
เวลาที่เราทานยากดภูมิเรื่อยๆเนี้ย
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ แล้วก็เกิดอักเสบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันใดที่มันรู้สึกว่า คือยาเอาไม่อยู่อ่ะ มันก็อาจจะระเบิดออกมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เหมือน
ระเบิดออกมาเลยหมายถึงยังไงคะ
ก็คือไปแบบ ลำไส้เราอะอาจจะเป็นแผลเยอะยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยเวลาที่เราไปตรวจนะคะร่างกายอักเสบก็จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้เป็นมานานหรือยังคะ
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี
7 ปีค่ะ
โอ้ก็รักษามาตลอด7 ปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็รักษามาตลอด7 ปี ประคับประคองอาการดีกว่าแต่ว่าไม่ได้หายนะคะ
รักษา ค่ะ
คือเหมือนกินยากดภูมิเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ2 ปี1 ครั้งแล้วก็อาการก็จะกำเริบเป็นอีกซึ่งอาการที่เป็นอีกอ่ะ2
ค่ะ อืม
ปีครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างที่จะมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งแล้วก็ต้องเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
step ยาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อย
จากยากินที่เราเคยกิน3
อืม
เม็ดเราก็ต้องเพิ่มเป็น4 เม็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จำนวนเวลาก็มากขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องกินโดสสูงสุดเลยค่ะทุกตัวของยากดภูมิ
อืม อืม ค่ะ อื
ตัว
ม
สเตียรอยด์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมก็จะมีอาการอย่างที่บอกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ค่ะก็อาการดีขึ้นนะคะค่าการอักเสบในร่างกายไม่มีแล้ว
ดีขึ้น ไม่มีแล้วค่ะ
นะคะ ใช่แล้วก็คือเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ
อ๋อนะคะอันนี้ที่ดีขึ้นดีขึ้นจากอะไรอะคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะดีขึ้นน่ะหนูยอมรับนะคะคือเพราะจากทานเจลเนี่ยแหละค่ะ ตัวที่หนูให้แฟนทานนะคะพี่เจี๊ยบแนะนำให้ทานกรีนก่อน
ค่ะ
GRN นะคะ
ค่ะ
1ตัวแล้วก็ให้ทานUMIนะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
EXO ค่ะวันละ 1ซองค่ะ
ค่ะ อ๋ออย่างละหนึ่งซองหมดเลย
ก็คือ ใช่อย่างละ1ซองทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
1ซองเหมือนกันแต่ว่าผลปรากฏว่าที่เราไปตรวจนะคะคือหนูก็ยังงงนะอาหารที่หนูจัดให้แฟนหนูเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละมื้ออ่ะจะไม่มีผักเลยนะคะคือเราควบคุมอาหารมาก
ค่ะ อื
ทุกวันอ่ะเราจะให้ทานแค่ปลาไข่แล้วก็เต้าหู้3อย่างเนี้ย
ม
ในตลอดระยะเวลาเกือบ1เดือน
อืม ค่ะ
จนเราไปหาหมอนะคะหมอก็บอกว่าเออเราบังคับแฟนเรามากเกินไปหรอทำไมถึงอุจจาระเป็นสีเขียวขนาดนี้อะไรเงี้ยให้กินแต่ผักหรอ เราก็เลยบอกเฮ้ยอาหารที่เราจัดอ่ะมันไม่มีผักเลยสักมื้อหนึ่งเลยนะเราก็งงแปลกใจว่า
ค่ะ อะฮะ
เฮ้ยทำไมผลเลือดดีขึ้นแล้วทำไมอุจจาระของเขาตรวจจึงมีแต่สีเขียวทั้งๆที่เราไม่เคยให้ทานผักเลยในทุกมื้อเพราะว่าเราจะคุมอาหารเองทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจนเราก็นึกบอกเฮ้ยสงสัยเป็นกินหรือเปล่าก็เลยแบบเอ้ยมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออจนคุณหมอก็แปลกใจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ตัวเราเองก็แปลกใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็หลังจากที่ได้ทาน UMI 1ซองกรีน1ซอง EXO 1ซองนะคะเป็นเวลา1 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะประมาณจริงๆไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ
ค่าก็ทำให้ ค่าเลือดดีขึ้นนะแล้วก็การอักเสบทั้งหมดดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้การใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่การใช้ชีวิตปัจจุบันเหมือนคนปกติแล้วค่ะ
อืม เหมือนคนปกติเลย
ตอนเนี้ยก็คือเรา ใช่ก็คือเราทานยาได้น้อยลงนะคะเดี๋ยวรอไป
อ๋อ
ติดตามอาการอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูผลใช่ประมาณครึ่งเดือนเนี้ยค่ะว่าผลจะเป็นยังไงค่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้ด้วยนะคะก็ขอ
อา
ค่ะ
ให้ดีขึ้นไปอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะคะสำหรับลำไส้อักเสบนะคะ
ค่ะ
อยากสอบถามเพิ่มระยะเวลากินกี่เดือนได้ครับถึงแบบว่าอักเสบจนลดยาได้อะ
ค่ะขอบ
เอาจริงๆอ่ะไม่ถึงเดือนนะคะ2 อาทิตย์
อืม โอ้
ค่ะ
เห็นผลเร็วมากครับ
ใช่เห็นผลเร็วมากคือเรายังมหัศจรรย์มากเลยนะคะเพราะว่าอาหารในแต่ละมื้ออ่ะคือเราแบบ
อืม
จำกัดทุกอย่างเลยค่ะเอาจริงๆหนูจะค่อนข้างฟิตนิด
เหตุเหตุเหตุ แล้วแล้วเหตุผลที่ให้กินแต่โปรตีนไม่ค่อยมีผักอันนี้เป็นการจำกัดเพราะอะไรอะครับ
นึง
เพราะว่า
คือจริงๆอ่ะที่หนูอะกลัวการติดเชื้อเพราะบางทีหนึ่งเราทานผักอะคือเขาอะต้องบอกก่อนน่ะโรคลำไส้อักเสบเนี้ยคือจะมีอาการถ่ายเป็นเลือด
อืม โอ
เรา
้
ก็เวลาที่เรากินผักเข้าไปเราก็กลัวกากใยหรือว่าแบบนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกระตุ้นระบบขับถ่ายหนูก็เลยจำกัดอาหารไม่ให้ทานตรงนี้คือหยุดผักไปก่อน
คือ ก็คือว่าวิธีการคือกินโปรตีนเพื่อไม่ให้มีแผลเพิ่มหรือเลือดออกมากเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช
อัน่นี้เป็นคำแนะนำจากทางคุณหมอในการทานอาหารหรือว่าเรา
ไม่ค่ะหนูทำเอง
อ๋อทำเอง
<laughs> ใช่หนูทำเอง
อ๋อก็คือพยายามคุมแต่ว่ากรีนกับ
ค่ะ
EXO เหมือนมาทดแทนของการกินผักผลไม้แล้วทำให้อุจจาระไม่เป็นเลือดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆน่ะหนูก็อยากรู้ด้วยแหละเพราะว่าจริงๆหนูก็ทานอาหารเสริมมาหลายตัวนะคะในตลอดระยะเวลา7 ปีที่แฟนหนูไม่สบายแล้วก็ป่วยเราก็พยายามหาอาหารเสริมหลายๆตัวมาทดแทน
ครับ
คือจะบอกว่าคนเป็นโรคพวกเนี้ยคือเขาก็จะขาดสารอาหารแหละ
ค่ะ
แล้วก็หามาทุกตัวจนคิดว่ามันไม่น่าที่จะมีตัวไหนที่จะรักษาเขาได้แล้ว
คือทานแบบเม็ดๆผงๆน้ำๆกินมาหมดทุกแบบแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่กินมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วค่ะจนมาจนถึงแบบมันไม่น่าที่จะหายแค่ประคับประคองอาการเขาไม่ให้เป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนมาได้เจอเจลเนี้ยแหละค่ะเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เนาะที่จะรักษาแฟนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋องั้นแปลว่าตอนนี้ระยะที่ว่าค่าอักเสบลดลงนี่คือทานประมาณเดือนนี้
ค่ะประมาณ1 เดือนไม่ถึงเดือนด้วยค่ะ
ประมาณ ไม่ถึง1เดือนเนาะแล้วตอนนี้คือประทับใจมากๆแล้วก็กะว่าจะดูผลแล้วตอนนี้ยาเริ่มลดแล้วใช่ไหมครับยาลด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้ลดแล้วค่ะ
จากกี่เม็ดเป็นกี่เม็ดแล้ว
คือตอนแรกอ่ะให้ทานสเตียรอยด์นะคะ4เม็ดตอนนี้ลดเหลือ2เม็ดแล้วก็อิมูแลน2เม็ดก็คือเป็นโดสที่มากมากที่สุดอะค่ะ
ครับ โอ้ สุด
ก็ลดเหลือเม็ดครึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังจะลด อะไรนะเพนทาซ่าอีกตัวหนึ่งอะค่ะตรงนี้ก็ทานเยอะเหมือนกัน
อืม
หมายถึงว่าคุณหมอก็เริ่มปรับยาลงเรื่อยๆจากค่าเลือดที่ดีขึ้นถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเดี๋ยวไงรอให้แบบหายสนิทเลยแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ
ใช่แบบตื่นเต้นมากเลยนะคะไม่คิดว่าจะแบบมหัศจรรย์ขนาดนี้ ค่ะก็เลยต้องกลายเป็นครอบครัวเจลไปอีกหนึ่งคน
ครับ โอ้ยินดีมากครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
ยินดีมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณมากค่ะเคสนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.